ก็เผื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจตรงนี้ที่ยอมเป็นที่สองแต่ที่จริงนั้นมัน
สวัสดีครับ จะมารีวิว บังโคลนกดนะครับ ว่าวิธีทำนะทำยังไง ก็คือมันมันจะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับ ที่ถามกันเขี้ยวตรงนี้คือตัดออกนะครับ แล้วก็ลองแหวนข้างในนี้นะ ข้างในนี้มันถึงจะใส่ นี่บังโคลนได้ ตรงมาอยู่ประมาณนี้แหละ
สวัสดีครับ อยากให้เสียง สวัสดีครับ วันนี้ผม
โอ้โหโอ้โห
จะมา
มาดูกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วิธีการทำมาโคนหน้ากดนะครับ แบบนี้ครับ อย่างแรก ฮะ
รีวิว
บางคนกดนะครับ คุณต้องหาเบอร์สิบสี่มาลองตรงนี้ครับ ส่วนการใส่ชิ้นนี้นะครับ คุณต้องตัดเขี้ยวนี้ออกนะครับ
อะไรวะ
สวัสดีครับ วันนี้จะมากันทำ